ไม่อยากจะเติมเชื้อไฟนะครับ โอ้โห เอ็มบัปเป้ปฏิเสธจะพูดเรื่องสัญญาใหม่ของเขากับเปแอสเชตอนนี้นะครับ คลียัน เอ็มบัปเป้นินจาเต่ากองหน้าของเปแอสเชครับปฏิเสธพูดเรื่องสัญญาของตัวเอง และขอมองไปยังการเล่นฟุตบอลมากกว่าด้วยนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงล่าสุดบุกชนะแรงส์นะครับออกมาด้วยสกอร์ สามศูนย์ ในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมา ส่งผลให้เปแอสเชแซงขึ้นจากฝูงมี ยี่สิบเจ็ด แต้มจากการลงเล่น สิบสอง นัด ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายนัดที่เอ็มบัปเป้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับ โดยเอ็มบัปเป้เนี่ยทำคนเดียว สาม ลูกแฮตทริกเลยเมื่อคืนนี้ ได้สัมภาษณ์กับ Prime Video Sport นะครับที่สอบถามไปยังสถานการณ์เรื่องการย้ายทีม และการต่อสัญญาเมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมา เอ็มบัปเป้ก็ให้สัมภาษณ์เลยเขาบอกว่า เออลืมเรื่องเมื่อหน้าร้อนไปแล้วหรือเปล่า ผมโฟกัสไปที่การเล่นฟุตบอลซึ่งมีข่าวลือออกมาเยอะแยะมากมายจริงๆ ผมปล่อยให้พวกสื่อพูดสิ่งต่างๆ พวกคุณทำหน้าที่ได้ดี ผมมีความสุขกับการทำแฮตทริก แต่ผมก็แค่อยากจะช่วยทีมเท่านั้น และที่สำคัญผมไม่อยากพูดเกี่ยวกับมันในเรื่องสัญญาใหม่ และจะกลายเป็นการเติมเชื้อไฟลงไปอีก ผมคิดว่ามีการพูดถึงเยอะมากจนเกินไปแล้วสำหรับเรื่องสัญญาใหม่ของผม มันยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เอ็มบัปเป้ได้สัมภาษณ์ สถานการณ์เรื่องสัญญาของเอ็มบัปเป้ยังคงไม่ชัดเจนจริงๆครับ เพราะว่าทางเอ็มบัปเป้ถูกตัดชื่อในการเดินทางเก็บตัวที่เอเชีย แต่หลังจากนั้นกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้ง แม้ว่าสัญญาจะหมดแล้วหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ โอ้โห นั่นแหละครับ สถานการณ์ของเป้เองก็ไม่แน่นอนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะออกไปในทิศทางไหนด้วยนะครับ โอ้โห นั่นแหละ สัญญาใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะต่อไหมนะครับ แล้วก็ฟอร์มของเขาก็เริ่มกลับมาเหมือนกันนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของประธานเอ็มบัปเป้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ทุกอย่างไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ จัดไปครับรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม